ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมหรั่งรอบโลกนะครับพาท่านผู้ชมมา ไหว้กราบนมัสการพระธาตุศรีสองรักนะครับที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไป ดูประวัติและความสำคัญนะครับของพระธาตุศรีสองรัก ว่าจะ มีประวัติและความเป็นมาอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปเดินชมรอบๆและผมก็จะ บรรยายไปด้วยนะครับเดี๋ยวไป ชมรอบๆนะครับ ครับสำหรับพระธาตุศรีสองรักนี่นะครับตั้งอยู่ บนฝั่งแม่น้ำหมันนะครับอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ นี่ครับ ก็ ความสำคัญของวัดแห่งนี้ก็คือเป็นพระธาตุ สัจจะนะครับของพระมหากษัตริย์สองพระองค์นะครับพระองค์หนึ่งก็คือ พระมหาจักรพรรดิ แห่งกรุงศรีอยุธยา และพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชนะครับแห่งกรุงศรีสัตยาคณหุตหรือเวียงจันทร์หรือ นะครับ ซึ่งตอนนั้นพม่านะครับกำลังเรืองอำนาจนะครับก็จะเขาเรียกว่า ส่ง แผ่อิทธิพลมาในสองดินแดนแห่งนี้นะครับทั้งสองพระองค์ก็มีสัจจะร่วมกันก็คือ อา จะร่วมกันไม่ลุกลานกันนะครับเพื่อยัน กำลังของพม่านะครับแล้วก็มีการสร้างพระธาตุนะครับพระธาตุศรีสองรักที่อำเภอด่านซ้ายแห่งนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นที่ กราบไหว้เป็นที่ศรัทธาของทั้ง พี่น้องชาวลาวและคนไทยนะครับซึ่งจะเดินมาทางมากราบณปัจจุบันเนี่ยนะครับก็เดินทางมากราบ ไหว้นะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับเป็นช่วงหยุด ยาวหลายวันนะครับ พุทธศาสนิกชนหลายๆคนจากทั่วประเทศนะครับก็จะเดินมาเดินทางมากราบถ้าเดินทางมา ผ่านอำเภอด่านซ้ายนะครับซึ่ง ด่านซ้ายก็เป็นอำเภอที่สวยงามอยู่แล้วนะครับก็จะต้องแวะมานะครับถือโอกาสมาแวะมากราบ นมัสการนะครับ มาขอพรนะครับซึ่งหลายๆคนก็ประสบผลสำเร็จนะครับก็มีการบนบานเพื่อ ขอให้ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองมุ่งหวังหรือปรารถนาแล้วก็จะมีการมาเขาเรียกว่าแก้บนหรือว่า มา ไหว้อีกครั้งหนึ่งโดยใช้ เขาเรียกว่าต้นผึ้งนะครับเป็น ของที่อำเภอนี้ก็คือเป็นเหมือนกับเป็นดอกไม้วันนี้ไม่มีนะครับเพราะว่าการบูชาด้วยต้นผึ้งนี้จะอยู่ในช่วง วัน คือสิบห้าค่ำเดือนหกนะครับซึ่ง ช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษาจะไม่มีการ บูชาด้วยต้นผึ้งนะครับคือต้นผึ้งก็คือ กลุ่มลูกหลาน ลูกผึ้งลูกเทียนหรือว่า ฆราวาสที่มีความศรัทธาใน พระธาตุศรีสองรักนะครับก็จะมีประเพณีในการไหว้ต้นผึ้งนะครับ ในเดือน เดือนหกนะครับ นี่ครับวันนี้ก็ เริ่มมีพุทธศาสนิกชนเดินทางมานะครับกราบไหว้บูชานะครับ พระธาตุศรีสองรักนะครับ ซึ่งเป็น เขาเรียกว่าสองพระมหากษัตริย์ได้ ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับในการที่จะ เป็นหนึ่งเดียวในการไม่ลุกลานกันและจะต่อสู้ ศัตรูอะไรนะครับก็เป็นการสร้างพระธาตุศรีสองรักขึ้นมานะฮะ นี่ครับ ก็จะอยู่ริมแม่น้ำหมันแต่ว่าทำเลหรือว่า location นี้ก็อยู่ระหว่าง เขาเรียกว่าแม่น้ำน่านกับแม่น้ำโขงนะครับ นะฮะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระธาตุที่มีความสำคัญของ ภาคอีสานนะครับ อยู่ที่อำเภอด่านซ้าย นอกจากพระธาตุแล้วนะครับที่นี้ก็จะมี พระพุทธรูปนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูพระพุทธรูปนาคนาคปรกนะครับ ศิลปะ ล้านช้างทรงเครื่องอยุธยานะครับ ซึ่งก็เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็พุทธศาสนิกชนก็จะ มากราบพระธาตุแล้วก็จะต้องมากราบ นี่ครับพระพุทธรูปนาคปก ครับที่วัดแห่งนี้นะครับในการ เวียนรอบพระธาตุนะครับจะต้อง เดินเวียนซ้ายนะครับ นี่ครับ ถือเป็นธรรมเนียมประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาหลายร้อยปีแล้วนะครับ ก็จะต่างจาก หลายๆที่นะครับที่จะเวียนขวานะครับ ครับวันนี้ผมนะครับหรั่งรอบโลกนะครับ ก็ได้มีโอกาสพา ท่านผู้ชมนะครับพุทธศาสนิกชนนะครับ ได้มากราบนมัสการพระธาตุศรีสองรัก ซึ่งถือเป็นพระธาตุที่มีความสำคัญของอีกแห่งหนึ่งของคนอีสานนะครับ ที่อำเภอ ด่านซ้ายนะครับ จังหวัดเลยนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นอีกโอกาสอันดีๆนะครับ ที่ได้มาทำบุญนะครับ ในวัดที่ เป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนอีกแห่งหนึ่งนะครับ